ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกมาว่ากำหนดให้ x ของเราเนี่ยมากกว่า สิบ แต่น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วน y ของเราเนี่ยมากกว่า หนึ่ง แต่น้อยกว่า ห้า แล้วก็ z อยู่ที่มากกว่าเท่ากับลบสองแต่น้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบ ค่าที่เป็นไปได้ของ x บวก y ตอนนี้ต้องการหาค่าที่เป็นไปได้ของ x บวก y วิธีการทำก็จะเป็น x บวก y เอามาเลย ค่าที่น้อยที่สุดของ x บวก y x บวก y เนี่ยมีอะไรบ้างมี สิบ กว่ากว่า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อย ส่วนค่า y เนี่ยค่า y มีอะไรบ้างมี หนึ่ง หนึ่ง กว่ากว่าไปเรื่อยๆจนถึง สี่ กว่ากว่า เพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะบวกกันแล้วทำให้ได้ค่ามากที่สุดก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย ถูกไหม หนึ่งร้อย ไปบวกกับเลขอะไรในนี้แล้วได้ค่ามากสุด ก็ต้องเป็น สี่ ตัวสุดท้ายที่เข้าใกล้ ห้า เข้าใกล้ ห้า มากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ถึง ไม่ถึงแน่นอน ไม่ถึง หนึ่งร้อย บวกด้วย ห้า มันไม่ถึง หนึ่งร้อยห้า ตัวหน้าเป็นร้อยก็จริง แต่ตัวหลังไม่ถึง ห้า เพราะฉะนั้นข้างหลังตัวนี้ก็จะกลายเป็นน้อยกว่า หนึ่งร้อย บวกกับ ห้า ส่วนตัวหน้า ตัวหน้าก็คือไม่ถึง สิบ อยู่แล้ว ไม่ถึง สิบ บวกด้วย หนึ่ง นั้นค่า x บวก y ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ มากกว่า สิบเอ็ด แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้า จะเป็นไปตามทฤษฎีตัวเมื่อกี้ก็คือ ตัวน้อยบวกตัวน้อยได้ค่าน้อย ตัวมากบวกตัวมากได้ค่ามากนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ตัวต่อไปเป็น x ลบ y ถ้าเป็น x ลบ y x ลบ y ของเราจำได้ไหม ตัวน้อยลบออกมากๆ กับตัวมากลบออกน้อยๆ ตัวมากลบออกน้อยๆ ก็จะมีค่ามาก ตัวน้อยลบออกมากก็จะมีค่าน้อย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะออกมาเป็น สิบ ลบด้วย ห้า น้อยกว่า หนึ่งร้อย ลบด้วย หนึ่ง อันนี้คือเราหาค่าที่เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจับคู่ตัวเลขทุกตัวที่อยู่ใน x ตัวนี้กับ y ทุกตัวที่อยู่ในนี้ จับคู่แล้วดูพิจารณาว่าตัวไหนที่จะเป็นค่ามากสุด ตัวไหนที่จะเป็นค่าน้อยสุด เพราะฉะนั้นค่าทั้งหมดที่จับคู่กันไปเนี่ย มันก็จะอยู่ระหว่าง ระหว่างกลางสองตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้า ถึง สิบเอ็ด ถ้าบวกกัน ถ้าลบกันก็จะอยู่ระหว่าง เท่าไหร่คะ ห้า ถึง เก้าสิบเก้า นี่คือ x ลบ y อ่าทีนี้อยากได้อะไร อยากได้ สอง x บวก z ลบ สาม y เราทำง่ายๆเลย สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ทำไง x เดิมเป็นมากกว่า สิบ แต่น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น สอง เอ็กซ์ ของเราก็เอาคูณสองเข้าไป มันมีการคูณเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากัน และนี่จำนวนเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็คูณได้เลย อันนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ อีกข้างหนึ่งจะเป็น สองร้อย โอเค มีอะไรอีก มี z z ของเรามีค่าเท่ากับ ส่วน y ของเรามีค่ามากกว่า หนึ่ง แต่น้อยกว่า ห้า เพราะฉะนั้นต้องการคูณด้วยลบสามเข้าไป คูณคูณลบสามไปเลยนะ คูณลบสามเข้าไปมันก็จะกลายเป็นกลับเครื่องหมาย ลบสาม y แล้วก็น้อยกว่า ลบสามคูณห้าได้ลบสิบห้า เอามาเขียนตัวข้างล่าง ก็จะเป็นลบสาม y ข้างนี้เป็น สิบห้า เขียนเครื่องหมายให้มันเป็นลักษณะเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลบสาม ที่เมื่อกี้เราคูณอยู่ข้างบน เสร็จเรียบร้อย เราต้องการเอาเขามาทำอะไรกัน จับมาบวกกันหมดเลย อันนี้ถ้าเขียนในแนวนี้ก็จะง่าย ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ บวก z ลบ สาม y จับบวกกันหมดเลย โดยที่ตัวนึง ตัวหนึ่งมีเท่ากับว่าเป็น สองร้อย ได้เป็น ยี่สิบ ได้ แต่ว่าไม่เป็นลบสาม เพราะฉะนั้นเครื่องหมายก็จะเป็นน้อยกว่าเฉยๆ เพราะว่าไม่มีเท่ากับไม่ถึง ตัวนี้มีเท่ากับ แต่ตัวนี้ไม่มี ไม่มี เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น้อยกว่าเฉยๆเหมือนกัน เราก็จะได้คำตอบมาเลย ยี่สิบ บวกลบสอง บวกลบสิบห้า ได้ สาม แล้วตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อย บวก ยี่สิบ บวกด้วยลบสาม ได้ สองร้อยสิบเจ็ด โอเค อันนี้ก็จะเป็นค่าระหว่างนะคะ อ่า ตัวถัดไป ต้องการอะไรคะ ต้องการเป็น x คูณ y x คูณ y คูณกับบวกคือเหมือนกัน เอาตัวน้อยทำกับตัวน้อย ตัวมากทำกับตัวมาก แต่ถ้าลบกับหารเนี่ย เราจะเอาตัวน้อยไปทำกับตัวมาก แล้วตัวมากไปทำกับตัวน้อยนะคะ แล้วนักเรียนก็พิจารณาเครื่องหมายอีกทีหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้เราได้อะไร x คูณ y x คูณ y สิบ คูณกับ หนึ่ง สิบ คูณกับ หนึ่ง ตัวน้อยคูณตัวน้อย ตัวมากคูณกับตัวมาก ตัวนี้ไม่มีทางเท่ากับอยู่แล้ว เพราะว่าสองตัวมันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเลย นี่ก็จะเป็น สิบ คูณ หนึ่ง ได้ สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย คูณกับ ห้า x คูณ y เราก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง สิบ ถึง ห้าร้อย ต่อไป x หาร y x หาร y ล่ะ เมื่อกี้ตอนที่เป็นคูณกับหารเนี่ย ถ้าเกิดตามทฤษฎีจะต้องเป็นบวกทั้งหมด ซึ่งอันนี้เขาก็ให้มาเป็นบวกทั้งหมดอยู่แล้ว อ่ะ พอมาหารบ้าง หารบ้างตัวน้อยต้องหารด้วยตัวมาก ไปไกลกว่า แล้วก็ตัวมากหารด้วยตัวน้อย ก็จะเป็นลักษณะนี้คือ น้อยคือ สิบ หารด้วย ห้า มากคือ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่ง เพราะฉะนั้น x ส่วน y ของเราก็จะมีค่าอยู่ที่มากกว่า สอง น้อยกว่า หนึ่งร้อย นั่นเอง โอเค ง่ายไหมคะ อ่ะ ข้อนี้หาค่าที่มากที่สุดของ x บวก y x บวก y จากข้อที่แล้วเราได้ x บวก y มากกว่า สิบเอ็ด แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้า เพราะฉะนั้นค่าที่มากที่สุดคืออะไรคะ ค่าที่มากที่สุดก็เป็น หนึ่งร้อย ใครบอกได้ มันคือ หนึ่งร้อยสี่ จุดจุดจุดไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าตัวไหนเนี่ยมันเป็นมากที่สุดที่เข้าใกล้ หนึ่งร้อยห้า เพราะฉะนั้นนี้ก็คือหาค่าไม่ได้ อ่ะ สำหรับ x บวก z ล่ะ ถ้า x บวก z x บวก z ได้อะไร x บวก z เราลองทำนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้อยบวกตัวน้อยมันก็จะเป็น แปด ตัวมากบวกตัวมากก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มีเท่ากับทั้งสองอัน เพราะฉะนั้นมันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอน ค่าที่มากที่สุดของ x บวก z ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง สำหรับตัวนี้นะ โอเค ต่อไป x กำลังสองบวก z x กำลังสองล่ะ x กำลังสองก็เปรียบเสมือน x คูณ x ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น สิบกำลังสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยกำลังสอง ได้เท่าไหร่คะ x กำลังสอง ก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งศูนย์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  ครบยัง หนึ่งหมื่น บวกกับ z เข้าไปอีก มันก็จะเป็น x กำลังสองบวก z บวก z เข้าไปจะได้เป็น เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งหมื่นยี่สิบ เพราะฉะนั้นค่าที่มากที่สุดก็คือ เท่าไหร่ล่ะ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นกับอีก ยี่สิบ อ่ะ ทีนี้ลองอีกตัวหนึ่ง z กำลังสองคูณกับ x z กำลังสองคูณกับ x เนี่ย ติดนิดหน่อย ถ้าเรียนพิจารณาลบสอง z คือลบสองถึงยี่สิบ เวลาที่ยกกำลังสองตัวนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่อาจจะเอาลบสองกำลังสองเลยกลายเป็น สี่ เพราะนั้น z จะอยู่ตั้งแต่สี่จนถึงยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ถึงสี่ร้อย ซึ่งมันจริงไหม มันไม่จริง มันไม่ได้ มันไม่สามารถทำแบบนี้ได้ เพราะอะไร เพราะว่าระหว่างลบสองจนถึงตัวนี้ ถ้าเราลากตามเส้นจำนวน มันจะมีลบสอง ลบหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ จนถึงยี่สิบด้วย เพราะฉะนั้นค่าที่ยกกำลังสองแล้วได้น้อยกว่าสี่ยังมีอีกก็คือเลขพวกนี้ เลขพวกนี้ที่ยกกำลังสองแล้วน้อยกว่าสี่ เพราะฉะนั้นพิจารณาจาก z กำลังสองตัวนี้ถ้าผ่านศูนย์ ตัวที่น้อยที่สุดจะต้องเป็นศูนย์เท่านั้นจำนวนจริงใดๆยกกำลังสองค่าที่น้อยที่สุดเนี่ยคือศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะว่ายกกำลังสองจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอ ส่วนตัวนี้เราก็เอาเลขมาก เลขมากคือยี่สิบกำลังสองหรือลบสองกำลังสอง ยี่สิบกำลังสองก็จะได้เป็นสี่ร้อยคูณกับ x เข้าไป z กำลังสองคูณกับ x เข้าไป มันก็จะกลายเป็นข้างนี้ศูนย์เนื่องจากว่าศูนย์คูณกับอะไรก็ต้องเป็นศูนย์อยู่แล้ว ถ้าเราพิจารณานะ เคยไหนครูบอกว่ามันไม่ถึงไง ไม่ถึง ไม่ถึงตัวเลขนั้นๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขศูนย์ไงคะ ศูนย์คูณอันนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ทันที ถูกไหม แล้วก็ตัวมากก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สี่ร้อยคูณกับหนึ่งร้อยจะเป็นสี่หมื่น ดังนั้น z กำลังสองคูณ x ค่าที่มากที่สุดก็คือ สี่หมื่น นั่นเอง ง่ายไหม ต่อไปต้องการจำนวนเต็มที่มากที่สุดและน้อยที่สุดของ y ลบ x y ลบ x y คืออะไรนะ y คือมากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าห้า x คือมากกว่าสิบแต่น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งร้อย y ลบ x ก็เอา y ตั้งลบด้วย x เวลาเราลบกันอย่าลืมว่าตัวน้อยจะไปลบกับตัวมาก ตัวมากจะไปลบกับตัวน้อยนี่มันจะไขว้กันนะคะ ออกมาก็จะเป็นหนึ่งลบด้วยหนึ่งร้อยถึงไหมไม่ถึงเพราะตัวหนึ่งมีเครื่องหมายเท่ากับอีกตัวไม่มี และอีกอันก็จะเป็นห้าลบด้วยสิบ y ลบ x ก็จะน้อยกว่าลบห้าแต่มากกว่าลบเก้าสิบเก้าอ่ะต่อไปทฤษฎีบทต่อไปบอกว่าถ้า r และ s เป็นจำนวนจริงและ r น้อยกว่า s แล้วจะมีจำนวนตรรกยะ c ซึ่ง c เนี่ยจะอยู่ระหว่าง r กับ s เสมอ เป็นจำนวนจริงสองจำนวนใดๆลากเส้นจำนวน เป็นจำนวนจริงสองจำนวนใดๆเราลากเส้นจำนวน พิจารณาตัวเลขที่อยู่ระหว่างจำนวนจริงสองจำนวนใดๆอาจจะเป็นเท่าไหร่ดี ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง ระหว่างนี้มีตัวเลขไหมมีนักเรียนอาจจะบอกว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็ได้ ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่งห้า มีตัวเลขไหม มันก็จะมีตัวเลขที่เล็กลงไปเรื่อยๆ ระหว่างสองตัวเลขนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า สมมุติ ระหว่างสองตัวเลขนี้มีอีกไหม มันก็จะมีเล็กๆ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 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทตัวนี้ก็จะบอกเฉยๆว่าระหว่างจำนวนจริงใดๆสองจำนวนเนี่ย จะมีจำนวนตรรกยะที่อยู่ระหว่างสองจำนวนนั้นเสมอ โอเคนะคะ อ่านิยามตัวนี้ไม่ต้องอธิบายนะ นิยามตัวนี้คือหมายถึงว่า a น้อยกว่า b อธิบายเครื่องหมายเฉย a น้อยกว่าเท่ากับ b หมายถึง a น้อยกว่า b หรือ a เท่ากับ b มากกว่าเท่ากับ b หมายถึง a มากกว่า หรือ a เท่ากับ b แล้วก็อันนี้หมายความว่า b มากกว่า a แต่น้อยกว่า c อันนี้ก็คือ a น้อยกว่า b และ b จะต้องน้อยกว่า c ด้วย ทำนองเดียวกันนี่คือสัญลักษณ์ของเขาที่เขียนนะคะ